สวัสดีค่ะชาว iHere และชาวแอบอร่อยนะคะ วันนี้ป้อก็พาคุณผู้ชมมาแอบอร่อยอีกแล้วค่ะ คราวนี้เนี่ยป้อเลือกร้านอาหารญี่ปุ่นเนื่องจากว่าร้าน sushi เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้อก็คงต้องเลือกสักร้านมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ร้านที่ป้อเลือกเนี่ยชื่อว่าร้าน kanda ค่ะ อยู่ที่โครงการเบอร์ แปดสิบแปด ในซอยทองหล่อ ห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขามีทั้งแบบ à la carte และอีกแบบนึงที่เขาเรียกว่าโอมากาเสะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตามป้อไปว่าโอมากาเสะเนี่ยเป็นยังไง แล้วทำไมตอนนี้เนี่ยต้องโอมากาเสะแล้วมันฮิตหรือเปล่า หรือว่ายังไงตามเข้าไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ ป้อก็อยู่ในร้านแล้วค่ะ ส่วนที่นั่งวันนี้ที่ป้อเลือกเนี่ยนะคะ ป้อขอนั่งตรงหน้า chef เลยค่ะ คือเคาน์เตอร์บาร์เราจะได้มาเห็นกันเต็มๆชัดๆว่า chef เนี่ยจะเลือกอะไรมาให้เราทานทำอะไรมาให้เราทานบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวป้อขออธิบายนิดนึงก่อนว่าโอมากาเสะเนี่ยคืออะไรนะคะตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพมีหลายๆร้านนะคะที่ทำ sushi แบบเป็นโอมากาเสะ โอมากาเสะเนี่ยนะคะเป็นประโยคเป็น phrase ของภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง แปลว่าแล้วแต่ chef ค่ะ วันนี้เขามีอะไรอะไรสดเขาก็ทำอันนั้นมาให้เราทาน เราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะได้ทานอะไรบ้างนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็มีโอมากาเสะเซตเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สาม แบบค่ะ แบบแรกคือ สามพัน แบบที่สองคือ ห้าพัน และแบบที่สามคือ เจ็ดพัน นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยป้อจะลองแบบ สามพัน ให้คุณผู้ชมดูค่ะ เนื่องจากว่ากลัวเดี๋ยวจะอิ่มเกินนะคะ แล้วที่ร้านนี้นะคะ นอกจากโอมากาเสะแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแบบที่เป็นอาลาคาร์ทสั่งทั่วๆไปจากเมนูได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าโอ้โหมีแต่โอมากาเสะหรือเปล่า ถ้าคุณทานไม่เยอะหรือรู้สึกว่าราคาแพงเกินไป ก็สั่งตามเมนูได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอย่างแรกที่ chef จะทำมาให้ป้อทานเนี่ยเป็นอะไรค่ะ ซาโจ้หรือเจ้าของร้านนี้นะคะ เป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ บินมาประเทศไทยนะคะ แล้วก็มาเปิดร้านนี้ โดยหนีบเอา chef ญี่ปุ่นที่อยู่โรงแรม Imperial ที่กินซ่านะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ chef ที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยเคยทำอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่เคาน์เตอร์ตรงหน้าป้อนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีผู้ช่วย chef ที่เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักเขากันดีกว่าค่ะ คนแรกนะคะก็คือ chef ฮาโตะนะคะ เป็น chef ที่มาจากญี่ปุ่นที่ป้อบอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเขาเลยดีกว่าค่ะ
โอจูฮาโตกะ
ส่วน chef คนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่าค่ะ
ผมชื่อ chef หน่องครับ
คืออะไรนะคะ
โทฟูทิรามิสุ
ช้อนคำนี้นะคะคือทีรามิสุโทฟูค่ะ เป็นพิเศษมากๆจาก chef สุดหล่อค่ะ เดี๋ยวขอป้อชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถูกใจป้อสุดๆ หวานๆ ครีมครีม มันๆ นุ่มๆ ละมุน โหย แค่คำแรกก็แย่แล้วค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็เป็นคลังแสงของ chef นะคะ เป็นปลาที่เราจะได้ทานกันวันนี้นะคะ โหย น่าทานมากๆ ตอนนี้นะคะ อย่างแรกก็อยู่ตรงหน้าป้อแล้วนะคะ เป็น sasimi นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับ chef ดีกว่าว่า sasimi สองอย่างนี้เนี่ยเป็นอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเลยนะคะ ที่ป้ออยากทราบเนี่ยก็คือว่าใบอันนี้นะคะ ที่ใช้วางเสิร์ฟ sasimi เนี่ยมันคือใบอะไรเหรอคะ chef
ใบไผ่ครับ จากญี่ปุ่น
เอาใบไผ่จากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็ต้องบินมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้ว sasimi สองอย่างที่อยู่ตรงหน้าป้อเนี้ยนะคะ อันนึงเป็นชูโทโร่ อันนี้เป็นชูโทโร่นะคะ ก็คือแบบมันไม่เยอะมากถูกต้องไหมคะ เป็นปลาทูน่านะคะ ส่วนอย่างที่สองนี่คืออะไรคะ
คาว คาวาฮาชิ
คาวาฮาชินะคะ ก็จะเป็นปลาเนื้อขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นชูโทโร่ค่ะ อันนี้จะไม่มันมากนะคะ อืม สดมากๆค่ะ หวาน แล้วก็มีกลิ่นของปลาที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ขอบอกว่าละมุนลิ้นสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมตัวที่สองกันนะคะ โห ไม่กล้าเรียกชื่อเลยค่ะ เพราะว่าชื่อเรียกยากเหลือเกิน ขอชิมเลยละกันค่ะ สำหรับปลาตัวที่สองเนี่ยนะคะ จะมีความเด้งดึงกว่าตัวแรกเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังนุ่มละมุนอยู่หวานสดจริงๆ ที่เราเลือกมาถ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าปลาเนี่ยลงวันนี้ได้ของสดจริงๆค่ะคุณผู้ชม สำหรับร้านนี้นะคะ ปลาจะลงอาทิตย์ละสามครั้งนะคะ คือวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เลือกมาวันที่ปลาลง คุณก็จะได้ของที่ใหม่สดมากๆค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่มาสามวันที่ป้อบอกไปนะคะ ของที่นี่ก็ยังสดเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเก็บของไม่เกินสองวันเท่านั้นค่ะ สำหรับคำถัดไปนะคะ ก็เป็นฮอตาเตะหรือหอยเชลล์นั่นเองนะคะ ก็เขาก็จะเอาไปย่างนะคะ แล้วก็เอามาเสิร์ฟบนสาหร่ายโดยมีโรยพริกญี่ปุ่นเล็กน้อยนะคะ เวลาทานก็อย่างนี้เลยค่ะ พับสาหร่ายนะคะ แล้วก็ ทานเลยทั้งคำค่ะ อืม หอยเชลล์นะคะ สด นุ่ม ทานตัดกับสาหร่ายที่มีความกรอบนิดๆนะคะ แล้วก็มีความเค็มเล็กน้อย มีโรยพริกนิดๆเผ็ดหน่อยๆ โห คุณผู้ชมค่ะ หวาน เผ็ดนิดนึง กรอบ นุ่ม อร่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็มาเริ่มที่ sushi ค่ะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอากามินั่นเองนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าป้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ สำหรับร้านนี้เนี่ยนะคะ ทำข้าวเอาใจสาวๆคนไทยจริงๆค่ะ ข้าวเนี่ยคำไม่ใหญ่มากนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทาน sushi อะค่ะ เขาใช้มือทานกันนะคะ ก็น้อยมากที่จะใช้ตะเกียบค่ะ งั้นวันนี้เนี่ยป้อขอเปิดมือดีกว่าค่ะ ไหนๆเราก็มาทานกันสไตล์ญี่ปุ่นขนาดแท้ เราก็ทานกันแบบญี่ปุ่นแท้ๆกันไปเลยค่ะ อืม อืม เนื้อปลาเนี่ยจะแน่นกว่าชูโทโร่เมื่อกี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ย จะเป็นส่วนเนื้อนะคะ ไขมันน้อยหน่อย ก็จะมีความเนื้อแน่นของปลาเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำต่อไป chef จะทำอะไรให้ป้อทานค่ะ แอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะเนี่ย
こうやって食べてもらう。
ทาในมือเลย
で、一応今、下げていいですか？
คุณผู้ชมคะ สังขยาเย็นๆแบบญี่ปุ่นค่ะ โอ้โห อูนิหรือไข่หอยเม่นนั่นเองนะคะ หวานสดมากๆเลยค่ะ หวานนุ่มละมุน หวานจริงๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีความเย็นนิดๆนะคะ ทานพร้อมกับข้าว ตัดกับวาซาบิที่เผ็ดเล็กน้อย มีโชยุที่เค็มนิดๆ อื้อหือ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะคำนี้ คำเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นการที่ป้อหยิบทานจากมือ chef เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามเขากันดีกว่าว่าทำไมต้องทานจากมือ chef เลยนะคะ ไม่ทราบว่าทำไมถึงต้องทานหยิบจากมือ chef เลยคะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ตะเกียบหรือว่าใช้มือหยิบอุนิมันจะเหลวพอหยิบไปมันจะหลุดข้าวจะแตก
ค่ะ
ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็เลยจากมือ
ต้องหยิบทานจากมือจะใกล้ที่สุดต้องให้ใกล้ที่สุด
ที่เมื่อกี้ป้อถาม chef นะคะว่า อันนี้เนี่ยโดเรมอนไม่ชอบใช่ไหม chef ตอบว่าใช่ครับ ที่โดเรมอนไม่ชอบไข่ปลาอันนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันคือไข่ปลาแซลมอน โดเรมอนโดนแซวค่ะ เลยไม่ชอบแต่ป้อชอบค่ะ เวลาทานนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องตักลงไปให้ถึงข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นข้าวค่ะ ทานกับไข่ปลาแซลมอนที่มีความเค็มนะคะ แล้วซอสก็มีความเค็มเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ เขาบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ อืม คุณผู้ชมค่ะ อร่อยหมดถ้วยค่ะ เราไม่ได้มาชิมนะคะ เรามากินอร่อยค่ะ มากินแอบกินอร่อย เอ๊ะ งงค่ะ เอาเป็นว่าอร่อยค่ะ หมดถ้วย sushi คำถัดไปของป้อนะคะ ก็คือเอ็นกาวะค่ะ สำหรับเอ็นกาวะที่นี่นะคะ ก็ได้ทาซอสโชยุมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นทานได้เลย อืม ปลาตาเดียวนะคะ ก็จะมีความเด้งดึงดังนิดนึงนะคะ ก็ต้องค่อยๆเคี้ยวกันนิดนึง แล้วก็จะมีความมันนิดนึง เพราะว่าน้ำมันของปลาตาเดียวเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยไม่แพ้ทูน่าเลยค่ะ จานถัดไปก็เป็นนี่ค่ะ งึกงึครีบปลาฮามาจินะคะ ก็เป็นส่วนนี้นี่เองนะคะ ก็เอาครีบปลาเงอะเงอะ <laughs> เอาครีบปลาเนี่ยนะคะ ไปย่างเกลือค่ะ แล้วก็มาแบบนี้เลยค่ะ ก็เวลาจะทานนะคะ จะบีบมะนาวหน่อยก็ได้เพื่อให้มีรสชาติที่เป็นเค็มผสมเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบความเปรี้ยวก็ทานได้เลยโดยที่ไม่ต้องบีบมะนาวนะคะ ถ้าเกิดทานปลาเปล่าๆแล้วเริ่มรู้สึกเค็มหรือเลี่ยนด้วยความมันนิดนึงนะคะ ให้ตักหัวไชเท้าที่มีซอสโชยุเนี่ยนะคะ วางบนปลานิดนึง จะตัดความมันไปได้เยอะทีเดียวค่ะ จะทำให้เลี่ยนน้อยลงนะคะ
しめ鯖ですね。
นี่ซาบะ
上に昆布が乗ってます。しめ鯖と昆布。
อันนี้นะคะเป็นซาบะสดจากฮอกไกโดนะคะ แล้วก็เป็นสาหร่ายพิเศษของทางร้านนี้นะคะ สาหร่ายอันนี้นะคะเป็นสาหร่ายคมบุนะคะ ก็อยู่ข้างบนซาบะค่ะ สำหรับปลานี้นะคะ ก็จะมีความเค็มผสมความเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็นุ่มแต่หนึบ ส่วนสาหร่ายเนี่ยก็จะละมุนลื่นๆนะคะ พอเคี้ยวผสมกันไปแล้ว ได้รสชาติที่แตกต่างจากคำอื่นๆที่ทานมาทั้งหมดเลยค่ะ เป็นการคั่นระหว่างปลาที่ทานมาทั้งหมดกับคำนี้เนี่ย โอ้โห เป็นคำตรงกลางที่ตัดรสมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม คำนี้นะคะก็คืออานาโงะนะคะ คือปลาไหลสดนั่นเองนะคะ ส่วนคำนี้เนี่ยก็ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย เนื่องจากว่า chef ได้ทาซอสมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม คำนี้เนี่ยนะคะ ปลาไหลเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นสุดๆ น้ำซอสหวานนิดๆ โอ้โห เป็น สังขยาเวอร์ชั่นละมุนน้อยลงมากว่าอุนินิดนึงค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคำโปรดของป้อเลยค่ะ อันนี้ก็คือปลาฟูกุหรือปลาปลากระเป้านั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็ chef ก็ได้ ทาน้ำซอสมาให้อีกแล้วเช่นเคยนะคะ เป็นซอสพงสึนั่นเองนะคะ ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ อืม ปลาปลากระเป้าเนี่ยนะคะ มีความ เด้งดึง แต่ก็นุ่มในขณะเดียวกันนะคะ รสชาติก็มีความ หวานสด แล้วก็มีความมันนิดนึงแต่น้อยมากๆค่ะ ไม่เหมือนเอ็นกาวะนะคะ มันน้อยกว่ามากๆ แล้วก็กรุบกรุบนิดๆนะคะ พอทานกับซอสพงสึ รู้สึกสดชื่นขึ้นมานิดนึงนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ คำนี้เนี่ยขอบอกว่าถ้ามาไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ถ้าใครที่ไม่ทานเป็นโอมากาเสะนะคะ ก็ควรจะสั่งเป็นคำทานค่ะ คำนี้เด็ดจริงๆค่ะ สำหรับคำนี้นะคะ ก็เป็นอากามินะคะ แล้วก็เอาไปแช่อยู่ในน้ำซอสซึเกะนะคะ chef บอกว่าเป็น Secret Sauce ค่ะ ก็มาชิมกันดีกว่านะคะ อืม นี่เลยค่ะ อืม น้ำซอสตัวนี้ขอบอกว่า เป็นอะไรที่แตกต่างมากๆค่ะ แล้วก็ อธิบายยาก ว่ารสชาติเป็นยังไงเนื่องจากว่ามีความกลมกล่อมไม่ได้มีรสชาติ เค็มหรือเปรี้ยวหรือหวานอะไรออกมานำเลยค่ะ แต่เป็นรสชาติที่อร่อยกลมกลม แล้วก็หมักอยู่ในปลาทำให้ปลามีความเย็นชุ่มๆขึ้นมานิดนึง ขอบอกว่า special จริงๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ คำนี้แบบว่าแอบตกใจกับความที่เป็นเนื้อปลาอากามิ แต่ว่า รสสัมผัส ความรู้สึกสัมผัสที่ได้รับเนี่ยไม่เหมือนเนื้ออากามิเลยค่ะ สำหรับ sushi วันนี้นะคะก็ครบหมดแล้วนะคะ ตามโอมากาเสะคอร์สของป้อนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะไปตอนจบของโอมากาเสะนั่นก็คือทามาโกะนะคะ ก็คือไข่หวานนั่นเอง โดยปกติแล้วถ้าเกิดทานเป็นเซตโอมากาเสะนะคะ ก็ไข่หวานอันนี้เนี่ย chef เขาก็จะให้เราทานประหนึ่งเป็นเหมือนของหวานนะคะ โดยทั่วไปก็ร้านที่เป็นโอมากาเสะแบบนี้จะไม่มีของหวานให้ทานนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยนะคะ ในเมืองไทยมีหลายร้านมากๆค่ะ ที่เสิร์ฟ sushi แบบเป็นโอมากาเสะร้านนี้ก็เป็นหนึ่งใน ร้านในกรุงเทพที่เสิร์ฟแบบนี้นะคะสำหรับราคาและคุณภาพที่คุณได้รับป้อว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรมากๆ ในเมืองไทยมีอีกหลายๆร้านนะคะ ที่เสิร์ฟโอมากาเสะแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆ บางร้านเนี่ยสูงถึงระดับที่เราเรียกกันว่าทานที่ tokyo ได้เลยค่ะ แต่สำหรับเซตนี้ กับคุณภาพกับปลาที่เราได้รับเนี่ยป้อว่าเหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากลองแต่ไม่อยากจะเสียตังค์เยอะมากนัก เพราะฉะนั้นมาร้านนี้เลยค่ะ kanda ราคาโอมากาเสะเซตที่ป้อทานที่คุณผู้ชมเห็นมาทั้งหมดคือ สามพัน บาท แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราวหน้าเนี่ยนะคะป้อจะพาคุณผู้ชมไปแอบอร่อย หรือไปกินอร่อย หรือไปชิมอร่อยที่ไหนดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้าค่ะ งามงาม เดี๋ยวเรามาเติมกันด้วยภาคผนวกไอศกรีมโคนแท่งนี้นะคะ สุดยอดมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็น โทโร่สับนะคะ แล้วก็มีอูนิ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนตบท้ายอยู่ข้างบนนะคะ น้ำตาแทบจะไหลค่ะ อันนี้เนี่ย เป็นสุดยอดการผสมผสานสิ่งที่ป้อชอบอยู่บนอันเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม อืม ของงำๆก่อนนะคะ อือหือ อืม โอ้โห รสชาติไม่เลี่ยนไม่มันเพราะว่าเป็นทูน่าสามอย่าง เพราะฉะนั้นมีทั้งเนื้อปลา มีทั้งส่วนที่มีไขมันเยอะ สับผสมกันก็เลยทำให้ นุ่มละมุนแต่มันไม่มากนะคะ บวกกับความเย็นครีมมี่ของอูนินะคะ ตัดกับความเค็มของ อิคุระนะคะ ก็คือไข่ปลาแซลมอนนั่นเอง โห คุณผู้ชมค่ะ กลมกล่อมด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องราดซอสโชยุอะไรมากมายเลยนะคะ เอาใส่ปากทานไปเลย เย็นๆ หวานๆ เค็มๆ สุดยอดค่ะคุณผู้ชม chef แต่ละคนเนี่ยจะมีมีดส่วนตัว ส่วน chef ที่นี่เนี่ยก็มีมีดส่วนตัวเหมือนกัน แอบเห็นว่ามีมีดพิเศษอยู่ด้านหลังถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เป็นมีดอะไรคะ
อันนี้เป็น special มีด special เลยแบบพิเศษสุดๆของเขา chef เป็นสมบัติของเขา เป็นหนึ่งล้านแล้ว
แม่เจ้า
これはもう、ทำ
เอ้ย
ทำ
คุณผู้ชมคะ มีดเล่มนี้หนึ่งล้านบาท
ไม่มีแล้ว
เอาไปเลยค่ะ ยาริสสองคัน แม่เจ้า ซื้อมีดเล่มนี้ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเมืองไทยไม่มีขายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ